สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมในวันนี้เนาะวันนี้แตงโมอยู่กับเจ้าตัวนี้เลยนะคะ Honda City หนึ่งจุดห้า วี ตัวนี้นะคะทุกคนเป็นปี สองพันสิบสอง นะคะ ผ่อนคันนี้บอกเลยนะคะ พิเศษนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ สี่พัน บาทเท่านั้นนะคะ ทุกคนสวยๆแบบนี้นะคะ สภาพแบบนี้เลยนะคะ มีสเกิร์ตสปอยเลอร์มาแล้วรอบคันนะคะสำหรับคันนี้เนาะเป็นปี สองพันสิบสอง เลขไมล์เพียง แปดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ แต่คันนี้นะคะทุกคนเป็น ซี เอ็น จี โรงงานนะคะ ทุกคน ซี เอ็น จี จากโรงงานเลยนะ ทุกคนเราไม่ได้มาแต่งเติมอะไรเลยนะคะอ่ะมาดูด้านหน้ากันนะคะ ทุกคนด้านหน้าตรงกระจังหน้านะคะ จะเป็นโครเมียมสามขีดแบบนี้ แล้วก็มี Honda ตา Honda ใหญ่ ๆ เลยนะคะ มาพร้อมป้ายทะเบียน สอง ขอไข่ถอถุง แปดเก้าเก้าสี่ กรุงเทพมหานครนะคะ คันนี้มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วเรียบร้อย ติดสเกิร์ตสปอยเลอร์มาทั้งคันนะคะ ไฟหน้านะคะ โคมไฟหน้าจะเป็นไฟหลอดไส้เลยนะสำหรับคันนี้นะคะ ทุกคนสวยๆแบบนี้เลยนะอ่ะมาดูด้านข้างนะคะ ทุกคน ด้านข้างจะเป็น อ่ะมาดูด้านข้างนะคะ ทุกคนด้านข้างนะ เส้นสายตรงๆแบบนี้นะคะ ทุกคนไฟเลี้ยวติดกับแก้มซ้ายแก้มขวามาเลยนะ แล้วก็กระจกนะคะ เป็นกระจกพับไฟฟ้านะคะสำหรับคันนี้เนาะเป็นสีขาวสีเดียวกันกับตัวรถเลยตัดกับสีดำด้านล่างนะคะ อ่ะมาดูซุ้มล้อนะคะ ทุกคนซุ้มล้อเป็นขอบล้อสิบห้านะคะ ทุกคนขอบล้อสิบห้าเป็นน็อตสี่รูแบบนี้เลยนะคะอ่ะโช้คนะคะ เป็นโช้คแท้โช้คเดิมจากโรงงานนะ ทุกคนนี่รถรถปี สิบสอง สภาพยังสวยๆอยู่เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ และก็ดูนะทุกคนดูนะมีคิ้วกันสาดให้แล้วเรียบร้อยนะคะ กระจกเป็นกระจกแท้กระจกเดิมจากโรงงานนะคะ มีรอยแบบปั๊มของโรงงานมานะคะ ที่จับเปิดประตูนะคะจะเป็นสีเงินโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ ตัดกับสีตัวรถเนาะสำหรับคันนี้นะคะ เปิดมาเจอด้านในนะคะ ทุกคนด้านในเป็นสีเบจแบบนี้เลยนะคะ ตัดกับสีดำคอนโซลรถด้านหน้านะคะ กระจกปรับอัตโนมัติหนึ่งอันนะคะ แล้วก็ปรับกระจกพับไฟฟ้าตรงนี้ได้เลยนะคะ ที่เหยียบขึ้นเป็นแบบนี้ทุกคนสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มันน็อตด้านข้างนะคะน็อตไม่มีขยับไม่มีไขเลยนะคะ เดิมๆแท้จากโรงงานนะคะ ทุกคนดูนะ เบาะเป็นได้มาเป็นเบาะอ่าผ้านะคะ ทุกคนเบาะผ้าสีเบจสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นระบบเกียร์ออโต้นะคันนี้นะคะเชื่อมบลูทูธยังไม่ได้นะ แต่ว่าเราสามารถซื้อสัญญาณมาเสียบใส่เชื่อมบลูทูธได้นะ แต่คันนี้สามารถอ่าไม่แน่ใจนะ ใส่แผ่นซีดี อ่ะคันนี้ใส่แผ่นซีดีไม่ได้นะคะ ทุกคน อ่าฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้ แต่ว่าแผ่นซีดียังเสียบไม่ได้นะทุกคน แล้วก็คันนี้นะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ทุกคนไมล์เพียง แปดหมื่น เท่านั้นนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านบนนะคะ ด้านบนยังใหม่เอี่ยมแบบนี้นะคะสำหรับใครนะที่อยากได้รถไว้ใช้งานนะคะ สายประหยัดสายงบน้อยนะคะ เน้นใช้งานนะคะ ต้องคันนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ทุกคน ด้านหลังเป็นเบาะผ้าสวยๆแบบนี้นะคะ ทุกคน นี่เลยนะคะ กว้างๆแบบนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเปิดด้านหลังให้ดูเนาะด้านหลังนะคะ ทุกคนตรงอ่าตรงนี้นะ ตรงป้ายทะเบียนตรงนี้นะคะ จะเป็นโครเมียมนะคะ ทุกคน และก็มีเซ็นเซอร์มาให้ทั้งสองจุดนะคะสำหรับคันนี้เนาะ และอ่ามี ตาสัญลักษณ์ซิตี้ให้แล้วนะคะ สปอยเลอร์ด้านหลังมีนะคะ ทุกคนสำหรับคันนี้เนาะ อันนี้อย่างที่บอกนะคะว่าเขาติด ซี เอ็น จี โรงงานนะคะ ด้านหลังก็จะเลยจะเป็นแบบนี้นะคะ ดูน็อตเนาะ น็อตไม่มีขยับไม่มีไขเลยนะคะ คันนี้เดิมๆแท้จากโรงงานนะคะ เป็น ซี เอ็น จี โรงงานนะสำหรับคันนี้นะ เราไม่ได้มาแต่งเติมเอานะคะสำหรับใครนะที่อยากประหยัดสายประหยัดสายงบน้อยนะคะ คันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ เส้นสายด้านข้างตรงๆแบบนี้สวยๆแบบนี้นะคะ ทุกคน บอกเลยคันนี้นะคะ ทุกคนเป็นแบบคันหนึ่งเลยที่น่าสนใจนะคะหนึ่งเป็น ซี เอ็น จี โรงงานนะคะ แบบอยากประหยัดน้ำมันนะคะ แบบสายแบบว่าโอ้โหวิ่งแบบทางโกงทางไกลอยากประหยัดน้ำมันนะคะ ต้องคันนี้เลยนะ เดี๋ยวมาสรุปกันอีกทีนึงนะคะ คันนี้เป็น Honda City ปี สองพันสิบสอง ซี เอ็น จี โรงงานนะคะสำหรับคันนี้เนาะสวยๆแบบนี้นะคะ เลขไมล์เพียง แปดหมื่น เท่านั้นนะคะ ได้มาเป็นปี สองพันสิบสอง นะคะ ใครที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดหรือว่าในกรุงเทพนะคะ ต่างจังหวัดเรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้าน แล้วก็มีรถสไลด์ส่งถึงหน้าบ้านเช่นกันนะคะ ส่วนในกรุงเทพเนาะอยากเข้ามาดูรถอยากเข้ามาลองขับ เข้ามาลองขับได้นะคะ เราเปิดทำการทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะคะ ไม่มีวันหยุดเลย เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะคะอ่ะทุกคนเดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปที่จะนำรถมารีวิวให้ทุกคนได้รับชมนะคะสำหรับวันนี้แตงโมขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ